สวัสดีค่ะพบกับช่อง รวมมิตรทีวีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปดูน้องข้างบ้านกันนะคะ เพราะว่าน้องข้างบ้านเนี่ยทะเลาะกันเสียงดังมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราเดินมาถึงเรียบร้อยนะคะ ก็จะแง้มดู เหมือนใส่สืบเลยรู้จักไหม เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลย นี่นะ ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราดูเหตุการณ์ต่อไปกันนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องเขามาเล่นที่บ้านเรานะคะ เรานะคะกำลังแก้ปิดประตูนะคะ น้องเขาก็เออมาเล่นที่บ้านเรานะคะ ดูตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าไปนะคะ ขอให้น้องเขาไปเถอะค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องเขากำลังทะเลาะกันเนาะ แต่น้องเขาไม่ให้ออกมาให้เราเห็นนะคะ ถ้าน้องเขาออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพนะคะ ตอนนี้นะคะมัน กำลังแบบ อวดขนมกันอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราต้องหนีไปที่อื่นก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็จะจับตาดูไว้นะคะ นี่นะคะกำลังเข้าบ้านค่ะ ว่าพวกนี้นะคะชอบล่อกันกินขนมค่ะ เดี๋ยวรอมันก่อน อ่ะตอนนี้ทยอยเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ ถ้าน้องคลิปหน้า ถ้าน้องเขาคืบหน้ายังไง เดี๋ยวจะมาบอกค่ะ ทุกคนเรายังเราอยากบอกอย่างหนึ่ง ถ้าน้องเขามาก็อยู่ในบ้านเราใช่ไหม เดี๋ยว ดิฉันนะคะ ก็จะเป็นคนถ่ายคลิปไว้ให้นะ เพราะปกติน้องเขานะ ชอบแบบลักขโมยของตอนนั้นนะคะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ สองครั้งแล้วแหละ แต่น้องแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องเขาเข้ามาบ้านเมื่อไหร่นะคะ ก็จะ ถ่ายให้ดูเลยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตาม ช่อง รวมมิตรทีวีด้วยนะคะ บ๊ายบาย